องค์การบริหารส่วนตำบลลิดล อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน เป็นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อแก้ไขและพัฒนาให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภายใต้การนำโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่มีความมุ่งมั่น บำบัดทุกข์ บำรุงสุข และบริหารงบประมาณให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน และพัฒนาท้องถิ่นให้มากที่สุด พร้อมให้ความสำคัญกับทุกปัญหาของประชาชน มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นอันเป็นที่รัก โดยการทำงานของผู้บริหารและสมาชิกสภาตำบล เป้าหมายให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงยั่งยืน วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับบุคคลที่อาสาเข้ามาดูแล และพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกมิติ ก้าวทันยุคสมัย พร้อมเดินหน้าไปกับประชาชนสู่ความสำเร็จ เพื่อประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่และดูแลจากการบริการสาธารณะและกิจการสาธารณะ ซึ่งบัญญัติรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทยประจำปี 2560 ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลได้ตั้งงบประมาณในข้อบัญญัติปีงบประมาณ 2566 จำนวน 38 ล้าน9แสนบาท ด้วยงบประมาณดังกล่าวได้สู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลลิดลผ่านโครงการและแผนงานกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายทั้ง 6 ด้านประกอบด้วย 1. นโยบายโครงสร้างขั้นพื้นฐาน 2. นโยบายทางด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมคุณภาพชีวิต 3. นโยบายทางด้านพัฒนาสังคม 4. นโยบายทางด้านบริหาร 5. นโยบายทางด้านศาสนา วัฒนธรรม และอันธนาการ 6. นโยบายทางด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งนโยบายทั้ง 6 ด้านได้ดำเนินการทำแผน โครงการและกิจการต่างๆ ทั้งนี้ซึ่งประโยชน์ของประชาชนในตำบลลิดลตามหลักกระจายอำนาจหลายปีที่ผ่านมาตลอดปีงบประมาณ 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลได้บริหารราชการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ โดยได้รับการร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคภาคีประชาชน รวมถึงประชาชนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการปฏิบัติงานตามนโยบาย ให้สำเร็จตามที่กำหนดไว้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนตำบลลิดลที่มีส่วนช่วยเหลือเป็นอย่างมาก ให้โครงการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลลิดล ขอความร่วมมือไปนั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี หากมีสิ่งใดประการใดบกพร่องก็ต้องอภัยณโอกาสนี้ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่านโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลลิดลตลอดมานั้นจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อย่างสูงสุด
การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นไปตามหลักการกระจายอำนาจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีศักยภาพในการให้บริการสาธารณะ ทั้งในด้านการดำเนินการ การส่งเสริม การประสาน และการสนับสนุน พร้อมรับฟังประชาชน และให้ประชาชนมีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับกิจการสาธารณะต่างๆได้ด้วยตนเอง ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายมอบให้เพื่อประโยชน์สุขของท้องถิ่น
การได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ก็คือได้รับความร่วมมืออย่างดี แล้วก็ทำงานบรรลุตามเป้าหมาย ตามนโยบายที่ได้วางไว้ ผลที่ได้รับอะค่ะก็คือประชาชนก็มีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของอบต.นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหารแล้วก็ทาง สมาชิกสภา แล้วก็พนักงานข้าราชการทั้งหลายที่ว่าจะช่วยกันทำงานให้ประชาชนในพื้นที่ของตำบลลิดลได้รับประโยชน์มากที่สุด ในส่วนของพนักงานข้าราชการของอบต.ลิดลนะคะ แล้วก็รวมถึงทีมงานลูกจ้างก็จะทำงานภายใต้นโยบายของนายกที่วางไว้ แล้วก็ จะรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน แล้วก็นำมาแก้ไขให้ประชาชนได้รับการแก้ปัญหา หากประชาชน เดือดร้อน หรือต้องการให้อบต.แก้ไขปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถติดต่อที่อบต.ได้ตลอด
ในส่วนของภารกิจของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขชุมชน งานส่งเสริมสุขภาพและอนามัย งานโภชนาการและอาหารปลอดภัย งานคุ้มครองผู้บริโภค งานควบคุมและป้องกันโรค งานรักษาความสะอาด งานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม และงานอื่นที่เกี่ยวกับการบริหารการบริการด้านสาธารณสุขชุมชนนะครับผม ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 ได้รับภารกิจนะครับผมจากท่านนายกให้ดำเนินงานนะครับตามแผนงานโครงการกิจกรรม ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายนะครับ ก็นโยบายด้านพัฒนาสังคม และก็นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งทางกองสาธารณสุขเนี่ยได้ดำเนินการนะครับผมตามแผนงานโครงการกิจกรรม ลงสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามยุทธศาสตร์นะครับการพัฒนาสังคมก็จะมีด้วยกัน 4 โครงการด้วยกัน 1. โครงการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก โครงการร่วมใจต้านภัยเอดส์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า และก็โครงการ การป้องกันยาเสพติดนะครับผมในส่วนของยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือยุทธศาสตร์การด้านพัฒนาสิ่งแวดล้อมก็จะมีด้วยกัน 4 โครงการด้วยกันนะครับผม 1. โครงการรักน้ำรักป่ารักแผ่นดิน 2. โครงการจัดการสิ่งแวดล้อม 3. โครงการสุขาภิบาลอาหารและน้ำ 4. นะครับเป็นโครงการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลลิดลซึ่งนะผมโครงการทั้งหมด ที่ทางกองสาธารณสุขได้ดำเนินการนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากฝ่ายบริหารก็ดีฝ่ายนิติบัญญัติรวมไปถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมผู้นำชุมชนผู้นำศาสนานะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผมส่งผลให้โครงการที่ทางกองสาธารณสุขได้ดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในปีงบประมาณ 2567 เนี่ยก็ควรจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่นะครับผมกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับผมที่จะขับเคลื่อนนะครับนโยบายของท่านนายกนะครับลงสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็มีสุขภาพที่ดีต่อไป
สำนักปลัดมีหน้าที่ในการบริหารราชการทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลลิดล ในปีงบประมาณ 2566 สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีการดำเนินงานโครงการตามนโยบายของผู้บริหารดังต่อไปนี้นะคะ 1. งานบริหารงานทั่วไปประกอบด้วย 1. โครงการจัดเวทีประชาคม 2. โครงการกฎหมายน่ารู้ 3. โครงการส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพตำบล 4. โครงการส่งเสริมความรู้ทางการเกษตร 5. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และ 6 โครงการฝึกอบรมอาสาสมัคร ป้องกันฝ่ายพลเรือนหลักสูตรจัดตั้งนะคะ ในส่วนของงานสังคมสงเคราะห์ประกอบด้วย 1. โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ 2. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ 3. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส และ 4. โครงการพัฒนากลุ่มอาชีพสตรีค่ะ ในปีงบประมาณ 2567 สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลมีความตั้งใจที่จะต่อยอดโครงการที่ผ่านมานะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวตำบลลิดลต่อไปค่ะ
โครงการหรืองาน ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ในปี 2566 1. โครงการก่อสร้างติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับแหล่งน้ำผิวดิน 2. โครงการต่อเติมอาคารสำนักงานอบต.ภายในอบต. 3. โครงการก่อสร้างดาดคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่ 4 4. โครงการคูระบายน้ำคสล.หมู่ที่ 5 5. โครงการคูระบายน้ำคสล.หมู่ที่ 5 เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนชาวลิดล ก็มีความคาดหวังว่า โครงการต่างๆที่เราได้ดำเนินการนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับราษฎรในตำบลลิดล ของเรา เพื่อได้ใช้ประโยชน์และเกิดความคุ้มค่าในงบประมาณที่ได้ก่อสร้างทั้งหมดครับ
ในรอบปีงบประมาณ 2566 นะคะกองการศึกษาก็ได้ดำเนินการโครงการทั้งหมด 15 โครงการนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ โครงการเราได้ดำเนินการในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะโละ 4 โครงการด้วยกันนะคะ ก็คือโครงการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ซึ่งปีนี้เราก็ได้พาเด็กไปเรียนรู้ที่สวนสัตว์ไดโนเสาร์ค่ะ 3 โครงการกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นโครงการวันเด็กแห่งชาติ ก็เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสมค่ะ โครงการส่งเสริมอนามัยเด็กและในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ในส่วนของแผนงานศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการนะคะ ก็จะมีโครงการ ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ตำบลลิดลนะคะ 2 โครงการมหกรรมกีฬาบดิกาสัมพันธ์ตำบลลิดล ต่อไปก็จะเป็นโครงการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เจ้าภาพคืออบจ.ยะลาค่ะ ต่อไปก็โครงการกีรออาดี เป็นโครงการเพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชน มีทักษะในการอ่านอัลกุรอานให้ถูกหลักค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการพัฒนาศาสนสถานในพื้นที่ตำบลลิดล ก็คือภายใต้กิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งทางอบต.ลิดลได้มีการพัฒนามัสยิดในพื้นที่นะคะ ต่อไปโครงการ รอมฎอนสัมพันธ์ ซึ่งเราก็จะจัดกิจกรรม ละศีลอดเพื่อส่งเสริมความสมานฉันท์ความรักและความสามัคคีในชุมชน โครงการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นกวนอสุรอก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ประเพณีท้องถิ่นให้สืบไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีก็คือกิจกรรมวันสงกรานต์นะคะซึ่งก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุค่ะในส่วนของกองการศึกษานะคะก็ขอขอบคุณผู้ให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในพื้นที่ตำบล ลิดล ก็คือโรงเรียนบ้านบาตันโรงเรียนบ้านบุรินทร์และก็โรงเรียนบ้านตะโละที่ให้การสนับสนุน เป็นอย่างดีตลอดมาและก็ขอขอบคุณประชาชน ที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาเพื่อพัฒนาตำบลลิดลให้ดียิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ผลการดำเนินงานด้านการเงินและบัญชี งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ งานทะเบียนทรัพย์สินและงานพัสดุ การรับเงินและการจ่ายเงินตามงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 รายได้จากงบประมาณเป็นเงิน 38,355,991 บาท 20 สตางค์ ค่าใช้จ่ายจากงบประมาณเป็นเงิน 35,159,151 บาท 29 สตางค์ ผลต่างจากการดำเนินงานเป็นเงิน 3,196,839 บาท 61 สตางค์ และยังได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 2 โครงการเป็นเงิน 4,408,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2567 ส่วนรายจ่ายด้านงบลงทุน เป็นเงิน 4,850,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 10% ของงบประมาณรายจ่าย ด้านรายรับในปีงบประมาณ 2566 รายได้จัดเก็บเองเป็นเงิน 1,304,329 บาท 60 สตางค์ รายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บและจัดสรรให้เป็นเงิน 20,258,888 บาท 48 สตางค์ รายได้ที่รัฐบาลอุดหนุนให้ เป็นเงิน 16,771,660 บาท แผนการบริหารจัดการงบประมาณในปี 2567 จะดำเนินการให้มีการชำระภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ อย่างทั่วถึง เพื่อให้สามารถเก็บรายได้ตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตลอดจนควบคุมการเบิกจ่ายเงิน การนำส่งเงิน การจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบ รวมทั้งจัดทำรายงานการเงิน และรายงานต่างๆ ให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดไว้ อย่างถูกต้องและทันเวลา และขอขอบคุณเงินทุกบาทที่พี่น้องตำบลลิดลนำมาชำระภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ กองคลังจะบริหารจัดการเงินทุกบาทของพี่น้องตำบลลิดลให้มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดขอบคุณค่ะ
ตลอดการทำงานที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลมอบประโยชน์สุขแก่พี่น้องประชาชน โดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา และคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ในการจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อร่วมขับเคลื่อน และพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ดังวิสัยทัศน์ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลที่ว่า คุณภาพชีวิตก้าวไกล ประชาชนมีรายได้เพิ่ม สาธารณูปโภค สาธารณูปการทั่วถึง บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ สภาพแวดล้อมไร้มลพิษ